ก็การเปิดตัวของ SCB Protect นะคะที่เรากำลังเตรียมความพร้อมกันอยู่นะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาแนะนำบริษัท SCB Protect ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจในหน้าประกันชีวิตนะคะแล้วก็ในหน้าประกันภัย เป็นบริษัทในเครือของธนาคารไทยพาณิชย์ ถือหุ้น 100% โดยธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ธุรกิจของเราก็จะทำผ่าน 3 ช่องทางหลักด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางดิจิทัล ช่องทาง tele หรือว่าช่องทางของน้องๆทีมงาน Protection Consultant ที่ปรึกษาด้านความคุ้มครอง ซึ่งจะกระจายกันอยู่ทั่วประเทศนะคะ บนวิสัยทัศน์ของเราที่อยากจะสร้างความคุ้มครองทางการเงิน และสถานะความคุ้มครองที่มั่นคงแข็งแรงให้กับสังคมไทย ผ่านเทคโนโลยีแล้วก็บุคลากรมืออาชีพของเราค่ะ การทำงานของเราในแต่ละวันนะคะ เราก็จะเน้นเรื่องของการนำ4กลุ่มผลิตภัณฑ์หลักนะคะ ไปหาลูกค้าของเรา ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์เรื่องของประกันชีวิต เรื่องของประกันสุขภาพ เรื่องของประกันการออมทรัพย์ แล้วก็เรื่องของประกันวินาศภัยนะคะ ก็จะเป็น 4 กลุ่มผลิตภัณฑ์หลักที่เราจะนำไปสู่ประชาชนนะคะ แล้วก็เราอยากจะทำให้การประกันเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าถึงได้ เข้าถึงง่าย แล้วก็เข้าใจง่ายด้วยนะคะ ปีนี้นะคะเป้าหมายของเรานะคะก็เป็นเรื่องของการรับสมัครทีมงานก่อนนะคะ อยากจะมีทีมงานที่กระจายกันอยู่ทั่วประเทศ ซึ่งทีมงานที่จะกระจายกันอยู่ทั่วประเทศเนี่ยก็จะไปอยู่ที่ปีนี้ตั้งเป้าไว้ประมาณ 500 คนนะคะ ที่จะกระจายกันอยู่ แล้วก็จะเน้นเรื่องของการอบรมการเตรียมความพร้อมบุคลากรขึ้นมาเป็นหลักใหญ่ค่ะ เป้าหมายของปีนี้นะคะยังเน้นเรื่องของกำลังคนเป็นหลักนะคะ เพราะว่าแล้วก็เรื่องของการความพร้อมของแพลตฟอร์มดิจิทัลต่างๆนะคะ ที่ตอนนี้เราเพิ่งเริ่มนะคะเพิ่งเริ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เป้าหมายแรกก็คือกำลังคนอย่างน้อยๆ 500 คนที่พูดไปสักครู่นี้นะคะ แล้วก็เรื่องของการทำพวกดิจิทัลแพลตฟอร์มเพราะว่าอยากจะให้การบริการลูกค้าของเราเนี่ยเป็นการบริการลูกค้าที่ทำได้ทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะคะ เมื่อไหร่ที่ลูกค้าอยากจะใช้บริการก็สามารถจะเข้าไปบนดิจิทัลแพลตฟอร์มของเราแล้วก็ใช้บริการได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายเรื่องเบี้ยเนี่ยถ้านับแล้วยังปีนี้ต้องบอกว่ายังเป็นเรื่องรองอยู่นะคะ ก็เน้นเรื่องของการเตรียมความพร้อมเรื่องคนเรื่องระบบแล้วก็เรื่องการบริการหมายปีที่2นะคะก็น่าจะเห็นเบี้ยที่เป็นหลักพันล้านนะคะ อันนี้ก็เป็นความตั้งใจของเราค่ะ เราน้องๆเนื่องจากว่าจะทำงานเชิงเข้าหาลูกค้านะคะ ก็จะไม่ได้มีสาขาหรือว่ามีพื้นที่นะคะ แต่ก็ในภูมิภาคต่างๆเนี่ยเราจะมีเป็น hub ซึ่งเขาจะเข้าไปทำงานนะคะ ใช้ประชุมใช้อบรมใช้อะไรกันอยู่นะคะ ก็จะเป็น Facility ของทางไทยพาณิชย์นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีสาขากระจายกันอยู่ทั่วประเทศนะคะ เราเน้นทำงานเชิงรุก แล้วก็จะมีรูปแบบของการทำงานที่อยู่ในพื้นที่มากกว่า ผลิตภัณฑ์นะคะที่มีนะคะ มีผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มออมทรัพย์นะคะ ซึ่งก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ลูกค้าคนไทยให้ความสนใจมากที่สุดนะคะ แต่ว่าเราจะเน้นออมทรัพย์แบบที่มีความคุ้มครองนะคะ เพราะเราเชื่อว่าความคุ้มครองเนี่ยเป็นสิ่งที่ผลิตภัณฑ์ทางการเงินอื่นให้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าพอชำระเบี้ยไปได้ความคุ้มครองกลับคืนมามากมายนะคะ ก็จะเน้นเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นความคุ้มครอง มีออมทรัพย์นะคะที่ควบกับความคุ้มครอง มีที่เน้นความคุ้มครองเลยนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์พวกประกันรถยนต์ ประกันไฟ ประกันบ้านนะคะที่อยู่บนแพลตฟอร์มของเราค่ะ สิ่งที่ขายเนี่ยจริงๆแล้วพอถ้าดูหมวดเนี่ยในตลาดก็จะมีหมวดการขายผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ ของ Protect เองเนี่ยเราก็จะเลือกแพ็กเกจที่แพ็คออกมาแล้วเนี่ยก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์ที่เราเน้นความคุ้มค่า เพราะฉะนั้นเราก็จะแพ็คตามสิ่งที่เราอยากเห็นนะคะที่เราอยากจะนำเสนอลูกค้า แล้วก็แพ็กเกจของเราอย่างที่เรียนนะคะ ให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงได้เดือนละ1,000กว่าบาท 2,000 กว่าบาทแบบนี้นะคะ ก็จะไม่ได้เน้นขายลูกค้ารายใหญ่นะคะ เน้นกลุ่มลูกค้าแมสมากๆค่ะ จริงๆเราต้องบอกว่าเรามีสัญญากับ FWD ซึ่งอันนี้ก็เป็นสัญญาที่ทุกท่าน แล้วก็ทุกบริษัททราบกันอยู่แล้วนะคะอันการที่การมาของ SCB Protect เนี่ยเป็นเรื่องของการขยายฐานลูกค้ามากกว่านะคะ ที่เราสามารถที่จะครอบคลุมฐานลูกค้าได้ทั่วนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฐานลูกค้าที่วันนี้อาจจะไม่ได้เข้าไปใช้บริการที่ธนาคารเท่าไหร่นะคะ จะเป็นการทำงานที่ออกไปหาลูกค้านะคะ ช่วงนี้หรือว่าการทำงานในช่วงที่เรายังมีสัญญาพันธมิตรกับ FWD อยู่เนี่ยนะคะ เราก็ยังทำงานกับ FWD อยู่นะคะ ซึ่งสัญญาพันธมิตรของเรากับ FWD นี่ก็ระบุกันเอาไว้ชัดเจนนะคะ แต่ในส่วนของประกันภัยนะคะ เราก็จะมีพันธมิตรที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ โดยที่มีพันธมิตรหลักของเราคือเทเวศประกันภัย แต่ก็มีพันธมิตรอื่นๆด้วยนะคะ บนแพลตฟอร์มของเรา ซึ่งเดี๋ยวพวกเราก็จะได้เห็นกัน